โครงการขับเคลื่อนภาคการเกษตรระดับหมู่บ้าน สู่การผลิตสินค้าเกษตรมูลค่าสูง โดยสำนักงานเกษตรอำเภอวังน้ำเขียว จังหวัดนครราชสีมา บ้านคลองกี่หมู่ที่ 2 ตำบลละเลิง จังหวัดนครราชสีมา มีเนื้อที่ประมาณ 12.77 ตารางกิโลเมตร คิดเป็น 7,981 ไร่ โดยทิศเหนือติดกับบ้านไทรงามหมู่ที่ 7 ทิศตะวันออกติดกับบ้านคลองสมบูรณ์หมู่ที่ 9 ทิศตะวันตกติดกับหนองไม้สักหมู่ที่ 6 และทิศใต้ติดกับบ้านละเลิงหมู่ที่ 1 ในส่วนเส้นทางคมนาคมถนนสายหลักเป็นทางหลวงชนบทหมายเลขนม 3060 สายบ้านบุตโก ตำบลวังน้ำเขียว เชื่อมต่อกับตำบลคลองม่วง อำเภอปากช่อง ระยะทาง 47 กิโลเมตร ผ่านตำบลวังน้ำเขียว วังหมี ละเลิง และตำบลคลองม่วง สภาพถนนเป็นถนนลาดยางอย่างดีใช้ได้ทุกฤดูกาล ส่วนถนนสายย่อยเป็นถนนลูกรังและถนนดินภายในหมู่บ้าน ไม่สามารถสัญจรไปมาได้สะดวกทุกฤดูกาล ประชากรในพื้นที่ตำบลละเลิง 70% ประกอบอาชีพเกษตรกรรม โดยมีพื้นที่ทางการเกษตร 2,015 ไร่ เป็นพืชไร่ 1,550 ไร่ ไม้ยืนต้น 140 ไร่ ไม้ผล 225 ไร่ พืชผัก 15 ไร่ และข้าว 5 ไร่ และมีข้อมูลสินค้าเอกลักษณ์ประจำถิ่นได้แก่ มะขามเปรี้ยว น้อยหน่า ละมุด ลองกอง อินทผลัม โดยบ้านคลองกี่มีวิสัยทัศน์ของชุมชนคือ อยากให้ปัจจัยการผลิตมีราคาถูกลง ผลผลิตต่อไร่สูง ผลผลิตมีราคาดี สินเชื่ออัตราดอกเบี้ยต่ำ มีที่ดินทำกินเป็นของตนเอง มีแหล่งน้ำเพื่อการเกษตร มีการประกันราคา และได้รับองค์ความรู้ใหม่ๆ ในส่วนความฝันของชุมชน อยากให้ชุมชนมีความเข้มแข็ง มีความรักสามัคคี เป็นเขตปลอดอบายมุข และมีกองทุนหมุนเวียนไว้ให้กู้ยืม ชาวบ้านอยู่ดีกินดีมีความสุข และความฝันที่เป็นไปได้คือการเพิ่มมูลค่าผลผลิต การจัดตั้งกองทุนหมู่บ้าน จัดตั้งร้านค้าชุมชน ทำเกษตรอินทรีย์ และการรวมกลุ่มประกอบอาชีพ โดยวิสาหกิจชุมชนกลุ่มมะขามแปรรูปสร้างอาชีพตำบลละเลิง ได้กลั่นกรองเป็นโครงการแปรรูปมะขามแช่อิ่มอบแห้ง และมีวัตถุประสงค์ดังนี้ เพื่อจัดหาวัสดุอุปกรณ์และปัจจัยการผลิตในการเก็บรักษาและแปรรูปผลผลิต 2. เพื่อส่งเสริมให้เกษตรกรที่เป็นสมาชิกวิสาหกิจชุมชนมีรายได้เพิ่มขึ้น 3. เพื่อให้ส่งเสริมการพัฒนาคุณภาพความปลอดภัยที่เป็นต้องการของตลาดมากขึ้น เป้าหมายของโครงการ คือการสนับสนุนวัสดุอุปกรณ์และปัจจัยการผลิตในการเก็บรักษาผลผลิตเพื่อนำมาแปรรูป 2. รวบรวมผลผลิตจากสมาชิกวิสาหกิจชุมชนจำนวน100 ไร่ 3. สมาชิกวิสาหกิจชุมชนมีรายได้เพิ่มขึ้น คุณภาพชีวิตดีขึ้น และในส่วนวิธีดำเนินงาน 1. จัดประชุมชี้แจงเกี่ยวกับการดำเนินงานของวิสาหกิจชุมชน 2. ดำเนินการรับสมัครสมาชิกและแจ้งการดำเนินโครงการ 3. ดำเนินการเก็บค่าหุ้นและระดมหุ้นหาแหล่งเงินทุนสนับสนุน 4. ดำเนินการตั้งคณะกรรมการในการดำเนินงานแต่ละด้าน